วันนี้โชคดีมากจ้าลุงบ่าวเจอเห็ดปลวกเห็ดโคนดำนะ นี่ดอกกำลังงามกำลังสวยน่ากินเลยจ้ะ ดอกยังแข็งอยู่เลยนะ ปกติถ้าเจอแล้วดอกมันจะโรย ไม่เคยได้กินสักที นี่รอบนี้ได้กินแล้วนะคะ ดอกยังพอเริ่มบาน นี่ ถ้าฝนตกอาจจะกินไม่ได้นะ อาจจะเน่า แต่ฝนแล้งดอกสวยเลยจ้ะ มีอยู่สองดอกไม่รู้ตัวอะไรขุดขึ้นมานะ นี่ตรงนี้มีแต่ดอกตุมๆ ตรงนี้กำลังงามเลยจ้า ลุงบ่าวถอนมันมือมาก วันนี้ไม่ได้เอามีดมานะ เพราะว่ามาตัดปาล์ม หักเอากับมือนะคะ อุ้ยแต่ว่าออกเยอะออกพอได้กินจ้ะ ปีนี้ยังไม่เคยได้กินเยอะแบบนี้เลยนะ นี่ดอกนี้งามมาก ลุงบ่าวหักมันมือเลยนะ ดังป๊อกป๊อก ไม่มีมีดขุด จะเดินไปเอามีดก็ไกลนะ ก็เลยรีบเก็บเอา มดก็เยอะด้วยจ้ะ เก็บแข่งกับมด นี่ตรงนี้ ดอกสวยๆจ้ะ อุ้ยดอกยังแข็งดอกกำลังน่ากินเลยจ้ะ นี่ดอกสวยมาก มดก็เยอะมากด้วย ออกปลวกเดียวนะคะวันนี้ แต่ว่าออกหลายจุด ออกกระจายกันไป นี่ดอกนี้งาม นี่ตรงนี้ก็มีจ้า มดแมลงมากินกันใหญ่เลยนะ ลุงบ่าวบอกไม่รู้มีตัวอะไรมากินด้วยไม่รู้เต่าหรือเปล่า เคาะออกก่อนนะ มีแมลง นี่ตรงนี้งามมาก อุ้ยดอกยังตุมๆอยู่เลย ดอกยังแข็งอยู่เลยนะ ถ้าบานมันจะมีหนอน แต่ตอนนี้ดอกยังสวยอยู่เลยจ้า นี่หักเอาหักเอา ตรงนี้ไม่รู้ตัวอะไรมากินนะ ขุดขึ้นไว้ให้ด้วย ลุงบ่าวบอกว่าเหมือนจะเป็นเต่า แต่เราไม่เห็นตัวมันนะ คิดว่าน่าจะเป็นเต่า หรือไม่ก็แมลงนะ นี่ กินไปซีกหนึ่งแล้ว ดอกนี้ก็กินไปซีกหนึ่งจ้า บ้านสาวปูเรียกเห็ดโคนดำนะคะ บางพื้นที่เขาก็เรียกว่าเห็ดปลวก นี่ดอกงามๆจ้ะ ดอกยังแข็ง นี่จ้าผลงานของเราวันนี้ ได้เยอะพอได้กินแล้วนะ เห็นไหมเอ่ย พอผัดแล้วนะ ถ้าชั่งน่าจะได้อยู่จ้ะสัก1 กิโล หรือว่าจะเกิน1 กิโลไม่แน่ใจนะ